คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็จะนำเสนอข่าวนะคะ เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเร่งด่วน ก่อนที่ไปชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องสถานการณ์และแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเร่งด่วน ก็เป็นข้อมูลข่าวสารในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบสถานการณ์และแนวทางการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเร่งด่วน ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอดังนี้ การให้การช่วยเหลือเยียวยาระยะสั้นสำหรับเกษตรกรผู้ประสบปัญหาภัยแล้ง มีดังนี้นะคะ หนึ่ง บรรเทาความเดือดร้อนด้านรายได้เพื่อเสริมสภาพคล่องของเศรษฐกิจครัวเรือนเกษตรกรที่ประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง โดยให้การสนับสนุนเงินทุนแก่สมาชิก สนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจากกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้สหกรณ์ วงเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งเป็นระยะเวลา สามถึงห้า ปี โดยมีวงเงินกู้ให้สมาชิกรายใหม่ไม่เกิน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ผ่านการดำเนินโครงการ สาม โครงการได้แก่ โครงการแรกนะคะ โครงการส่งเสริมอาชีพสมาชิกสหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง วงเงิน หกร้อย ล้านบาท มีอยู่สองกิจกรรมค่ะ ได้แก่ ให้สมาชิกกู้ยืมเพื่อพัฒนาอาชีพ และเพื่อจัดหาแหล่งน้ำทำการเกษตร โครงการที่สอง โครงการจัดหาแหล่งน้ำให้สมาชิกสหกรณ์ วงเงิน สี่ร้อย ล้านบาท โครงการที่สามนะคะ โครงการสนับสนุนสินเชื่อพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ วงเงิน หกร้อย ล้านบาท สอง การช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ เกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือ โดยนะคะ ได้รับความช่วยเหลือ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท พืชไร่นะคะ ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท พืชสวนและอื่นๆ ไร่ละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รายละไม่เกิน สามสิบ ไร่ โดยเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือภายใน เก้าสิบ วัน โครงการที่สามนะคะ โครงการประกันข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายสิ้นเชิง ที่ซื้อประกันภัยกับธกสนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท และก็โครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายสิ้นเชิงที่ซื้อประกันภัยกับธกส จะได้รับการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สี่ เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามความต้องการพันธุ์ข้าวของเกษตรกร โดยต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำและความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ เกษตรกรผู้ที่ประสบภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ จะได้รับความช่วยเหลือต้องมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ เงื่อนไขการช่วยเหลือต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยนะคะ ตามพื้นที่ที่เสียหายจริงไม่เกิน สามสิบ ไร่ ซึ่งแบ่งเป็นนะคะ ข้าว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อไร่ พืชไร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทต่อไร่ พืชสวนและอื่นๆ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่ทางรัฐบาลจะได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่าน ก็ฝากนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ